สถานการณ์โควิด -19 ในไต้หวันเข้าขั้นวิกฤตหลังจากวันที่ 15 พฤษภาคมมีผู้ติดเชื้อ 180 ราย ในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้พบผู้ติดเชื้อในประเทศอีก 206 ราย ต่างประเทศ 1 ราย ในจำนวนนี้พำนักอยู่ในนครนิวไทเป 97 ราย เฉพาะที่เขตปันเฉียวมี 32 ราย กรุงไทเป 89 ราย เฉพาะเขตว่านหัวมี 58 ราย
好，那当然我们也要呼吁，就是说，如果是 COVID-19 的确诊的，当然要把他的一个，应该是他的那个活动史哈，要能够诚实的告知。
เนื่องจากผู้ติดเชื้อพุ่งทะลักศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันจึงมอบอำนาจให้เทศบาลท้องถิ่นเป็นผู้ประกาศไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อในพื้นที่ขณะเดียวกันประกาศใช้มาตรการให้โรงพยาบาลลดรับผู้ป่วยทั่วไปและปรับมาใช้การแพทย์ทางไกลนอกจากนี้ยังได้ประกาศใช้แนวปฏิบัติใหม่ซึ่งประกอบด้วยให้ประชาชนเว้นระยะห่างทางสังคมภายในอาคาร 1.5 เมตรหรือสวมหน้ากากอนามัยหากไม่สบายควรงดรับประทานอาหารกับคนในครอบครัวแยกกักตัวอยู่ในห้องเพียงลำพังโทรแจ้งสายด่วน 119 หรือ 1922 เพื่อให้ช่วยนำส่งแพทย์ห้ามโดยสารระบบขนส่งมวลชนหรือไปพบแพทย์เองในระยะนี้ประชาชนทั่วไปที่โดยสารระบบขนส่งมวลชนควรใช้บัตร Easy Card iPass หรือ iCash ซึ่งจะมีการบันทึกชื่อเจ้าของบัตรเพื่อความสะดวกในการตรวจสอบ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไต้หวันพบผู้ติดเชื้อถึง 180 รายทำให้ไทเปและนิวไทเปยกระดับมาตรการป้องกันโควิดเป็นระดับ 3 ไปจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคม
新北市哈跟北市，好，这是算是我们这一次哈要升到哈3级的警戒的区域。那时间从5月15到5月28号，好，以2个礼拜哈先做这样的一个紧缩的管制。
มาตรการป้องกันโควิดระดับ 3 มีข้อกำหนดดังนี้ หากออกจากบ้านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไม่มีความจำเป็นควรงดออกนอกบ้านหรือรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ ห้ามรวมกลุ่มเกิน 5 คนในอาคาร และเกิน 10 คนในสถานที่กลางแจ้ง ทุกสถานที่รวมร้านอาหารต้องมีการใช้ระบบลงทะเบียนยืนยันตัวตน เพิ่มการฆ่าเชื้อในสถานที่สาธารณะและระบบขนส่งมวลชน รวมทั้งเร่งขยายการตรวจคัดกรองในเขตว่านหัวที่มีการระบาดรุนแรง นอกจากนี้ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคยังประกาศปิดสถานบันเทิง งดกิจกรรมทางศาสนา โรงเรียนระดับประถมและมัธยม ห้ามบุคคลภายนอกเข้า หลายเมืองในไต้หวันอาทิจีหลง อีหลาน เทาหยวน ซินจู หยุนหลิน ผิงตง ฮวาเลียน ไถตง เกาสง และจินเหมิน ยกระดับมาตรการป้องกันเป็นเตรียมเข้าสู่ระดับ 3 เถาหยวนจางฮั่วประกาศปิดตลาดนัดกลางคืน ตลาดนัดกลางคืนไถหนานให้ซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้าน จากการที่ยอดผู้ติดเชื้อในไต้หวันพุ่งสูงขึ้นทำให้ประชาชนตื่นตระหนกแย่งกันซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากักตุน ชั้นวางสินค้าในห้างเกลี้ยงแทบไม่มีเหลือ ประจวบกับเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์การส่งสินค้าน้อยกว่าปกติ พนักงานนำสินค้าในสต็อกออกมาเพิ่มเพื่อรอให้ลูกค้าเลือกซื้อกระทรวงเศรษฐการไต้หวันเผยว่าขณะนี้โรงงานผลิตทำ OT เพื่อเร่งผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคแล้ว พร้อมย้ำสินค้ามีเพียงพอ และได้ใช้มาตรการจำกัดการซื้อสินค้า โดยประสานกับผู้ประกอบการห้างกำหนดให้ประชาชนซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค อาทิกระดาษทิชชู่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารได้คนละ2ชุดเท่านั้น เขตว่านหวาในกรุงไทเปซึ่งเป็นพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุด ทางการได้ส่งหน่วยทหารเคมีจากกองทัพบกเข้าไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเป็นครั้งที่2 นอกจากนี้ยังได้มีการสนธิกำลังทหารจากกองทัพบก เจ้าหน้าที่กองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปูพรมฉีดยาฆ่าเชื้อตามตรอกซอกซอยต่างๆทั่วกรุงไทเป ไปจับตาการระบาดของโควิดระลอกที่ 3 ในประเทศไทยกันบ้าง ซึ่งยังคงวิกฤต วันที่ 15 พฤษภาคมยอดผู้ติดเชื้อสูงถึง 3,095 ราย ทำสถิติรายวันสูงสุด อย่างไรก็ดีในวันนี้คือ 16 พฤษภาคมยอดผู้ติดเชื้อลดลงเหลือ 2,302 ราย ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มเป็น 101,447 ราย เสียชีวิตสะสม 589 คนเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมไทยมีผู้ติดเชื้อสูงถึง 4,887 ราย ในจำนวนนี้ 2,835 รายเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ 1,795 คน ทัณฑสถานหญิงกลาง 1,040 คน รุ้งปนัสยาหนึ่งในแกนนำการประท้วงต่อต้านรัฐบาล โพสต์ผ่านสื่อโซเชียลหลังได้รับการประกันตัวว่าตนเองติดเชื้อโควิดระหว่างถูกกักตัวอยู่ในเรือนจำกลายเป็นประเด็นร้อนในสังคมและส่งผลให้กรมราชทัณฑ์ต้องออกมาชี้แจงสถานการณ์โควิดในเรือนจำ